เจ็บมาก ฮิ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 ตราบใดที่เราฆ่านักบุญหญิงที่นี้
มันต้องตายให้หมด
โลกแห่งสวรรค์รุ่งโรจน์ตราบใดที่ข้าอยู่ที่นี่ เจ้าไม่มีทางที่จะแตะเจ้าหญิงเราได้หรอก นี่นี่นี่รอฉันด้วยสิ ฉันมารักษาให้แล้วนะ ลูเซีย ตอนนี้เราสู้ไม่ไหวแล้วแหละ ตอนนี้แหละ teleport ยาเวทมนต์มิติ teleport กลุ่ม
ฮ่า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 อยากออกจากที่นี่มันยังเร็วเกินไป
เอ๊ะ ไม่ดีแล้ว เอ๊ะ เฮ้ บ้าจริง นักบุญหญิง teleport ถูกตัดออก ว่ากันว่านักบุญหญิงกำลังเผชิญหน้ากับปีศาจนับไม่ถ้วนเพียงลำพัง และในขณะนั้นเธอร่ายเวทมนต์ที่แข็งแกร่งที่สุดของเธอ แล้วชนะศัตรูทั้งหมดในคราวเดียว ด้วยสิ่งนี้นักบุญหญิงประสบความสำเร็จในการแก้ไขวิกฤตการณ์เรื่องของปีศาจร้ายได้อีกครั้ง สวัสดีทุกๆคน ฉันเป็นเจ้าของคณะละครสัตว์แห่งนี้ การแสดงเมื่อกี้คือละครเรื่องใหม่ของเรา วิกฤตการณ์นักบุญหญิง ซึ่งจะทำการแสดงในวันพรุ่งนี้ในพิธี หวังว่าทุกคนจะสนับสนุนเรา หน่อยแน่ไม่มีใครดูการแสดงที่ยอดเยี่ยมเช่นนี้เลย คอสเพลย์ศักดิ์สิทธิ์ของฉันช่างสมบูรณ์แบบ จนแม้แต่นักบุญหญิงไม่รู้ว่าฉันเป็นตัวปลอม ช่างเป็นพวกที่โง่เขลาอะไรเช่นนี้ เมื่อไม่นานมานี้มีคนเข้ามาชมการแสดงของฉันเรื่อยๆ และสถานที่ที่เคยเต็มไปด้วยผู้คน ฉันสงสัยว่าต้องใช้เวลานานแค่ไหนในการฟื้นฟูคณะละครสัตว์ให้เป็นเหมือนตอนที่ยังพ่อยังมีชีวิตอยู่ คู่หูเก่าเอ๋ยนายกำลังมองอะไรนะ อะอะเด เออ โอ้ยทั้งสองคน โอเคหรือเปล่าชะฉันสบายดี ฉันก็สบายดี นักบุญหญิงถูกทิ้งไว้ที่นั่น เราต้องรีบไปช่วยเธอ ลูเซีย teleport กลับไป teleport นี่มันอะไรวะเนี่ย เขากำลังทำอะไรนะ แต่จะว่าไป เมื่อกี้แปลกจัง เมื่อกี้อะไรชนฉันนะ
บล็อก ผู้หญิง ผู้หญิง
เหลวไหลน่าจะมีผู้หญิงที่ไหนตกมาจากฟ้าและมาชนฉันกันเนี่ย คราวนี้อะไรอีกเนี่ย โอ้พระเจ้า มีผู้หญิงตกจากฟ้าจริงๆเหรอ เอ๊ะ เธอโอเคไหม คือเร็วเข้า รีบไป ไปบาทหลวงที่วิหาร นักบวชที่วิหาร ทำไมมาอยู่ที่นี่กัน ให้ฉันปฏิปต่อเรื่องให้ไหม ไม่นะ มันถึงเวลาแล้ว เธออ๋ารอได้ก่อน เธอพูดเรื่องอะไรฉันไม่เข้าใจเลย เครื่องหมายนักบุญหญิงต้องไม่ตกอยู่ในเครื่องมือของจอมมาร ฮะ นี่มันอะไรกันเนี่ย ในที่สุดมันก็ออกมา เอ๊ะ ผมของฉันยาวขึ้น นี่มันเกิดอะไรขึ้น ร่างกายของฉัน มันเกิดอะไรขึ้นวะเนี่ย